ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวที่การท่องเที่ยวของประเทศไทยถูกดิสเครดิตจากประเทศเพื่อนบ้านอีกครั้งหรือไม่ เมื่อนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ห้า คนได้มีการโพสต์ลง Facebook โดยได้มีการระบุว่าได้ถูกรถแท็กซี่ซึ่งเรียกจากแอปในประเทศไทยลักพาตัว ก่อนที่จะหลบหนีมาได้ ซึ่งมีชาวมาเลเซียแชร์ไปหลายหมื่นครั้ง แล้วรวมถึงสื่อต่างๆของมาเลเซียก็ได้มีการกระจายข่าวนี้ออกไป แต่ว่าต่อมาภายหลังก็โดนชาวมาเลเซียด้วยกันเองจับผิดจนต้องออกมาขอโทษ สำหรับต้นเรื่องนี้นะครับมาจากการที่ชาวมาเลเซียท่านหนึ่งที่ใช้ชื่อใน Facebook ว่าแอนดรูตอง โดยได้มีการโพสต์ Facebook ไว้เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา โดยได้มีการเล่าถึงเหตุการณ์ที่เขากำลังจะถูกลักพาตัวในขณะที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยข่าวดังกล่าวก็ได้ถูกรายงานอีกครั้งโดยเว็บไซต์ World of Bus โดยได้มีการพาดหัวข่าวไว้ว่า ชาวมาเลเซียเกือบโดนลักพาตัวในประเทศไทยในขณะที่กำลังจะไปสนามบิน โดยใน Facebook ของนายแอนดรูได้มีการเขียนโพสต์พร้อมทั้งลงภาพรูปภาพ ชื่อและทะเบียนรถของคนขับแท็กซี่ พร้อมระบุข้อความว่า ประสบการณ์อันตรายในกรุงเทพที่ผมเกือบโดนลักพาตัว ทุกคนต้องระวังกันให้มาก ในช่วงเกิดเหตุพวกเรา ห้า คนซึ่งมีชาย สอง หญิง สาม ได้มีการเรียกรถจากแอปพลิเคชันหนึ่ง เพื่อที่จะเดินทางไปที่สนามบินดอนเมือง ซึ่งคนขับก็มาถึงเวลา สิบเก้านาฬิกา แต่พอขึ้นรถก็พบกับสิ่งผิดปกติ เนื่องจากฟิล์มของรถเป็นสีดำสนิท แล้วรถที่เรียกมาก็เป็นรถกระบะ แล้วหลังจากนั้นคนขับรถก็ถามเราว่าเรามาจากไหน ซึ่งเราก็ตอบไปว่าเรามาจากมาเลเซีย แล้วหลังจากนั้นเพื่อนของผมที่พอฟังภาษาไทยออก ก็ได้ยินเสียงการสนทนาโทรศัพท์ระหว่างคนขับกับอีกฝ่าย โดยทางคนขับได้มีการรายงานถึงจำนวนคนบนรถ และบอกรายละเอียดว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง และบอกรายละเอียดต่างๆของผู้โดยสาร ซึ่งตามปกติแล้วคนขับจะไม่ทำอะไรแบบนี้ นอกเสียจากว่าพวกเขาจะคุยกับสมาชิกในครอบครัว ซึ่งทั้งหมดเป็นการรายงานความเคลื่อนไหวของเราไปให้คนที่อยู่อีกฝ่ายของโทรศัพท์รับทราบ หลังจากนั้นผมก็เช็คใน Google Map ซึ่งใช้เวลาไปสนามบิน สามสิบ นาที แต่ว่า Google Map ของคนขับแสดงเวลา ห้าสิบ นาที ซึ่งคนขับก็ได้มีการรายงานไปให้อีกฝ่ายว่า ขณะนี้นักท่องเที่ยวกำลังเปิด Google Map หลังจากนั้นผมก็เริ่มระวังตัวและเริ่มหาทางลงจากรถ โดยผมได้มีการบอกกับคนขับรถไปว่า ผมขอแวะห้องน้ำในห้าง ซึ่งขณะนั้นเรากำลังอยู่ในบริเวณสยามสแควร์ แต่คนขับกลับบอกว่าจอดไม่ได้เพราะว่าจะโดนตำรวจจับ แล้วหลังจากนั้นคนขับก็เริ่มเปลี่ยนปฏิกิริยาไปในทางแข็งกร้าวมากขึ้น โดยได้มีการบอกกับผมเพิ่มเติมว่าจะจอดให้ที่ปั๊มซึ่งห่างออกไปเป็นเวลา ห้า นาที ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดคนขับรถก็รายงานให้กับอีกฝ่ายในโทรศัพท์รับทราบตลอดเวลา และในที่สุดผมกับเพื่อนก็ตัดสินใจหนีโดยการเปิดประตูรถออกไปบนถนนใหญ่แล้วลงจากรถไปหยิบกระเป๋าของเราอย่างรวดเร็วซึ่งมันก็ทำได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นรถกระบะซึ่งคนขับรถดูท่าทางจะไม่ได้ตั้งตัวและไม่ได้มีการไล่ตามและรวมถึงไม่ได้มีการขอค่าโดยสารแต่อย่างใด ซึ่งทั้งหมดผมคิดว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คนขับรถจะให้คุณนั่งรถฟรีๆโดยไม่คิดเงิน นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียคนดังกล่าวได้มีการกล่าวปิดท้ายไว้ว่าผมต้องขอขอบคุณตัวเองที่สามารถหนีเอาตัวรอดมาได้ผมอยากฝากเตือนคนอื่นๆให้มีความระมัดระวังเมื่อต้องเดินทางผมไม่ได้โพสต์เพื่อสร้างความตื่นตระหนกและกันไม่ให้คนมาเที่ยวประเทศไทยและรวมถึงทำให้ผู้คนหวาดกลัว ผมอยากให้คุณระมัดระวังและมีการสังเกตคนขับและถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เลือกใช้แท็กซี่ท้องถิ่นเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อรายต่อไป ซึ่งจากโพสต์ของนายแอนดรูตองนะครับทางสื่อของมาเลเซียอย่าง World of Bus ก็ได้มีการนำเสนอข่าวนี้ออกไปและก็ได้มีชาวมาเลเซียได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อชาวมาเลเซียได้ฟังข่าวนี้แล้วต่างก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ประเทศไทยไว้ในเชิงที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นชาวมาเลเซียท่านหนึ่งครับได้มีการแสดงความคิดเห็นไว้ว่าต่อไปนี้ประเทศไทยคงจะไม่ใช่จุดหมายปลายทางของผมอีกแล้ว ในขณะที่ชาวมาเลเซียบางส่วนก็ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าประเทศไทยดูน่ากลัวจริงๆและนอกจากนี้นะครับในโพสต์ของคุณแอนดรูตองเองก็ได้มีชาวมาเลเซียได้มีการเข้าไปตั้งข้อสังเกตถึงการโพสต์ของเขาโดยโพสต์ดังกล่าวนะครับมีการแชร์ไปเป็นจำนวน สองหมื่นหนึ่งพัน ครั้งและรวมถึงมีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นกว่า ห้าพันสี่ร้อย คอมเมนต์เลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นได้มีชาวมาเลเซียท่านหนึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นและรวมถึงตั้งข้อสังเกตไว้ว่า ถ้าเรื่องมันเกิดขึ้นจริงๆทำไมถึงไม่ไปแจ้งตำรวจตำรวจไทยได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยมาแล้วมากมายผมรู้สึกว่าการลักพาตัวของคุณนั้นถูกสร้างขึ้นมาและมันก็เชื่อถือไม่ได้ เพื่อนของผมไปเที่ยวกรุงเทพและเชียงใหม่คนเดียวแล้วก็ไม่มีใครที่จะพยายามลักพาตัวเขาเลยญาติของผมก็ไปกรุงเทพบ่อยๆแล้วก็ไม่เคยประสบปัญหาเช่นนี้และรวมถึงมีชาวตะวันตกจำนวนมากเดินทางไปประเทศไทยก็ไม่เคยมีใครถูกลักพาตัวเช่นเดียวกัน ดังนั้นโปรดอย่าพยายามสร้างความหวาดกลัวให้กับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการมาท่องเที่ยวไทยแล้วรวมถึงถ้าคุณคิดว่ามันคือการลักพาตัวและทำไมคุณถึงไม่ไปแจ้งความล่ะกรุณาอย่าสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้อื่น ซึ่งภายหลังจากการที่มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากในโพสต์แรกของคุณแอนดรูทางคุณแอนดรูเองก็ได้มีการออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวนี้ไว้ว่า ขอขอบคุณที่แชร์เรื่องราวและให้ความสนใจและรวมถึงมีหลายๆคนเข้าใจผมผิดและคิดว่าผมนั้นแต่งเรื่องนี้ขึ้นมา ก่อนอื่นผมอยากอธิบายว่าผมรักเมืองไทยและวัฒนธรรมไทย และรวมถึงชอบดื่มชอบกินอาหารไทย และรวมถึงชอบผู้คนในประเทศไทยมากอีกด้วย และนอกจากนี้นะครับ ทางคุณแอนดรูยังได้มีการชี้แจงประเด็นต่างๆ ที่ทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซียได้มีการเข้าไปตั้งข้อสังเกตเอาไว้ ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีชาวมาเลเซียและรวมถึงชาวไทยได้เข้าไปโต้แย้งข้อความของเขา ยกตัวอย่างเช่นชาวมาเลเซียท่านนี้ครับ โดยท่านนี้ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่า ประเทศไทยสงบและปลอดภัย มีบางคนกำลังทำอะไรโง่ๆเพื่อให้คนอื่นกลัวที่จะไปประเทศไทย หรือชาวมาเลเซียอีกท่านนะครับ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า มารายงานบัญชีปลอมของคนคนนี้ที่พยายามแพร่กระจายความตื่นตระหนกไปทั่ว คุณต้องได้รับผลของการกระทำในเร็วๆนี้ นี่เป็นวิธีที่น่ารังเกียจในการสร้างข่าวลือที่ทำให้สังคมตื่นตระหนก และนอกจากนี้นะครับยังได้มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่า จากราชเทวีไปดอนเมืองทำไมจะต้องผ่านสยามสแควร์ด้วยล่ะ และชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็มักจะใช้โทเวย์และคุณก็มีตั้งห้าคน คุณจะกลัวอะไร ความคิดเห็นต่อไปนะครับที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นท่านนี้เขาบอกว่า ต้องขออภัยที่ผมไม่เชื่อคุณในเรื่องนี้ คุณควรจะติดต่อตำรวจไทยและแอปพลิเคชัน พวกเขาจะสามารถติดตามสิ่งที่คุณพูดได้ว่ามันจริงหรือไม่จริง หรือไม่ก็ติดต่อสถานทูตไทยในกรุงกัวลาลัมเปอร์ ในขณะที่ท่านต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า อย่าเสียเวลาผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ตัวจริงด้วยซ้ำและบัญชีนี้ก็เป็นบัญชีปลอม สถานทูตไทยก็ติดต่อเขาไปแล้ว และเขาก็ไม่ได้ตอบกลับมาด้วย และนอกจากนี้นะครับยังมีการแท็กการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และรวมถึงรายการข่าวชื่อดังในประเทศไทย และรวมถึงได้มีข้อความจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้มีการเข้าไปทักคุณแอนดรูตอง และคุณแอนดรูตองก็ไม่ได้มีการตอบกลับแต่อย่างไร ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่า เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป แล้วสิ่งที่ชายชาวมาเลเซียคนนี้พูดคือเรื่องจริงหรือว่าเป็นข่าวปลอม หรือว่าเพื่อนๆคิดเห็นในประเด็นนี้อย่างไร หรือคิดว่านี่เป็นการดิสเครดิตการท่องเที่ยวไทยหรือไม่ สามารถเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ